สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงการอ่านไพ่ออราเคิล วันนี้ชุดที่หยิบมาก็เป็นชุดจุดเทียนสอง เคสที่เราจะอ่านวันนี้เป็นเคสเกี่ยวกับคำถามเรื่องเงินชดเชยโควิด จากโครงการเราไม่ทิ้งกัน ทีนี้เพื่อนๆหลายคนเขาก็ชอบถามคำถามนี้ เจอหลายคนมากว่าเงินจะได้ไหมเงินจะได้ไหมคำถามนี้ก็เช่นกันนะถามว่าเงินโควิดจะได้ไหมสรุปแล้ว อ่ะทีนี้ตำแหน่งเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือใบที่สี่ อ่าความคิดนะใบแรกใบที่สองขยายคำตอบใบที่สามเป็นคำตอบหลักใบที่สี่ขยายใบคำตอบที่สามขยายใบที่สามซึ่งจริงๆแล้วใบที่สี่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิด นะโดยปกติเลยอันนี้เปิดเพราะความเคยตัวชอบเปิดใบที่สี่จริงๆเปิดแค่สามใบพอนะถ้ามันชัดเจนแล้วแต่ถ้าเกิดเปิดแล้วมันไม่ชัดเจนค่อยเพิ่มใบที่สี่มาขยายใบที่สามเท่านั้นเอง อ่าโดยเฉพาะคนที่เริ่มเปิดไพ่ใหม่ๆหัดฝึกอ่านใหม่ๆไม่แนะนำให้เปิดไปที่สี่เพราะว่าเดี๋ยวมันขัดแย้งกันแล้วจะทำให้งงนะครับ อ่ะโอเค นี่เรามาดูที่คำตอบเลยถามว่าเงินโควิดจะได้ไหมทีนี้ดูที่ใบคำตอบเนี่ย keyword ของการได้มามันก็มีอยู่นะครับ อ่า ก็อาจจะไพ่ก็ตอบว่าได้แหละแต่ทีนี้เขาบอกว่ามันทยอยทยอยเนี่ยเขากำลังทยอยทยอยสร้างทยอยทำอิฐเพิ่มมาทีละก้อนทีละก้อน อ่า ขยายมาทางนี้บอกว่าปัญหาเนี่ยมันใหญ่โตคือไฟไหม้มันท่วมไปหมดเลยปัญหาลุกลามใหญ่โตทีนี้น้ำที่จะมาดับไฟเนี่ยมันน้อยกว่ากว่าไฟเพราะฉะนั้นคือปัญหามันใหญ่แต่เงินที่จะมาช่วยเนี่ย มันไม่เพียงพอกับคนที่เดือดร้อน อ่า เนี่ยก็เลยต้องทยอยทยอยจ่ายเนี่ยก็อ่านย้อนกลับมาขยายกันทีนี้พอเอาใบที่หนึ่งมาขยายใบที่สองก็บอกว่าจริงๆเงินก็มีอยู่แหละ อีกส่วนหนึ่งที่รอเนี่ย ซ่อนไว้ข้างหลังคือรอรอโอกาสที่จะให้อยู่รอจังหวะที่จะให้อยู่ รอเอามาช่วย นะปัญหาตรงนี้ อืม อ่ะใบที่สี่ตรงนี้มันพูดถึงข่าวข่าว Messenger ส่งข้อความเพราะฉะนั้นอ่านรวมกันก็พูดถึงการทยอยเนี่ยแหละ ส่งข้อความทยอย ส่ง message อะไรเขาบอกว่าจะมีการส่งข้อความใช่ไหมอ่าส่งแจ้งนั่นแหละ อ่าเพราะนี้โดยสรุปแล้วก็ เนี่ยมันมี keyword ของการได้มาทั้งสามใบนะก็จากไพ่แล้วก็อ่านว่าได้แหละแต่ก็รอนะมีช่องการรอนะทยอยทยอยแจกอยู่ เพราะสภาวะก็บอกว่าสิ่งที่ทำมาแล้วกำลังทำอยู่และต้องทำต่อไป อ่าโอเคก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ